ที่สุดตัวเริ่มต้นก็คือตัววิญญาณ เพราะเมื่ออายตนะ กระบวนการต่อไป เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือดับวิญญาณก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของขันธ์ห้า พอเข้าใจบ้างไหม
คือหมายความว่า ไม่สนใจวิญญาณก็คือปล่อยให้อายตนะสัมผัสมันเกิดผัสสะสัมผัสกันแล้วเหมือนที่หลวงตาเคยบอกว่าวิญญาณคือเอียงคือเหมือนไปรษณีย์
ครับ
คือ
ครับ
กระบวนการก็คือเกิดปกติแต่แค่รับส่งเสร็จแล้ว ไม่สนใจไม่สนก็คือแสดงว่าไม่มีกระบวนการปรุงต่อไปก็คือแค่ส่งรับส่งรู้แล้วก็ดับหยุดเนี่ยแหละค่ะ
เราไม่สนต่อ คือ มันมีอยู่แค่ผัสสะแค่นั้น เพราะว่ากระบวนการจริงๆของขันธ์ห้า มันเริ่มจากวิญญาณ พอวิญญาณมันอยู่ร่วมกับผัสสะผัสสะคือ สามเกลอมารวมหัวกันอายตนะ และก็อารมณ์และก็วิญญาณ พอสามอันนี้มารวมหัวกัน เป็น เหตุการณ์นี้เรียกว่าผัสสะผัสสะทำให้เกิดเวทนาเวทนาทำให้เกิดสัญญาสัญญาทำให้เกิด สังขาร เพราะฉะนั้นถ้าเราดับวิญญาณดับวิญญาณนี้วิญญาณก็ยังทำหน้าที่อยู่ มันทำหน้าที่ส่งไปรษณีย์จนถึงผัสสะ เพราะฉะนั้นเราก็ดับแค่ผัสสะอันนั้นคือดับชั้นยอดเยี่ยมก็คือดับวิญญาณ ดับชั้นรองลงมาก็ดับตรงที่ผัสสะ รองลงมาอีกก็ดับตรง เวทนา สัญญา และหลังสุดก็คือสังขารหมายถึงว่าความคิดปรุงแต่ง ถ้าดับสังขารไม่ได้เราก็ไปดับไอ้ที่สังขารมันจะแปลกด้วย คือที่วาจากับที่กรรม นะครับ เข้าใจบ้างไหม
พอเข้าใจมากขึ้นค่ะ แต่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวแต่อะไรอะแต่อะไรก็ถามมาติ
จะบอกแต่ยากจังค่ะ หมายถึงกว่าจะไปถึงคือแค่ดับไม่ปรุงแต่งต่อนี้ก็ยากนะคะ
ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ วันนี้ หลวงตาก็จะถือโอกาส สนทนาเปลี่ยนแนวใหม่ คือเราเปิด สวดมนต์มา 4-5 เดือน นะแล้วเราก็ฟังการสนทนากันมา 4-5 เดือน ทุกคนอยู่ในกลุ่มนี้ก็ ฟังกันมา 4-5 เดือนแล้ว ตอนนี้คำถามก็คือที่เราพูดกันเสมอที่สำคัญคือการปฏิบัติ ก็เลยอยากจะให้ มาบอก วิธีการว่าอยู่ 4-5 เดือนนี่เราปฏิบัติอย่างไร การปฏิบัติมันดีขึ้นไหมหรือว่าจำเพียงแค่ทฤษฎีเราปฏิบัติกันอย่างไรคือมา เล่าประสบการณ์หรือวิธีการปฏิบัติของแต่ละคน ซึ่งแน่นอนมันก็คงจะ ต่างๆกันไป นะครับ หลวงตาก็อยากจะให้โอกาส ไม่ใช่ให้โอกาสแต่จะถาม ว่าประสบการณ์ฟังมา5 เดือนแล้วปฏิบัติอย่างไรนะครับ ผู้คนสัก คนละไม่เกินสัก1 นาที2 นาที นะฮะ ถ้าจะแบ่งกลุ่ม กลุ่มแรกก็กลุ่มผู้สูงวัยก่อนสวทั้งหลาย นะครับสวทั้งหลายเริ่มแรก ป้าแมว ลองเล่าประสบการณ์ที่ 5-6 เดือนมานี่ปฏิบัติทำอย่างไรนอกจาก ฟังสวดมนต์ในเล้าไก่ เชิญครับ
คืออาจจะบอกถ้าหากว่าภายใน1 นาทีนี้ก็ตอบได้แต่เพียงว่า
2 นาทีก็ได้2 นาทีก็ได้
คือว่า เพราะคือ อยู่ที่บ้านคนเดียวก็มีความรู้สึกว่า เป็นโอกาสดีที่จะได้ปฏิบัติธรรม แล้วก็คือจากการสวดมนต์ทุกคืนตั้งแต่มีความรู้สึกว่า คือเหมือนกับว่า บังคับตัวเองว่าจะต้องตื่น คือจะไม่นอนเพราะธรรมดานอนหัวค่ำ ไปไปมามา3 เดือน4 เดือนนี้ก็คือเป็นกิจวัตร ประจำวันซะแล้วว่าคือจะต้องอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อเสาร์อาทิตย์ไม่มีก็มีความรู้สึก คล้ายๆกับว่าขาดอะไรไปสักอย่าง ระหว่างนี้ก็คือว่าเวลาที่อยู่คนเดียวนี้สิ่งที่ได้ทำก็คือเหมือนกับว่าผลประโยชน์ที่ได้จากการได้ ปฏิบัติธรรม คือคำว่าปฏิบัติธรรมนี้ยังมีความรู้สึกว่ายังไปไม่ถึงยังอยู่ที่ขั้นอนุบาลแต่สิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือว่าเหมือนกับว่าจิตสำนึกนี้ได้มุ่งหน้าเดินมาทางนี้และมีความรู้สึกว่า เข้าใจลึกซึ้งถึงสิ่งที่ผู้สูงวัยคือ อายุ80กว่านี้ที่ว่าจะต้อง เตรียม ตัวที่จะอยู่อย่างแบบปล่อยวางสิ่งนี้การปฏิบัติธรรมนี้ที่ได้ประโยชน์ก็คือ จิต ที่ว่างขึ้น ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ เป็นทุกข์หรือว่าอะไรทั้งสิ้นแต่สิ่งที่ ต้องการที่ยังจะต้องปรับปรุงอีกก็คือว่า จิตยังไม่นิ่งอาจจะเป็นเพราะว่าต้องมีภารกิจ คิดโน่นทำนี่อะไรอย่างนั้นแต่คิดว่าตลอดเวลาที่คิดแล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องหยุดคือบอกตัวเองตลอดเวลาว่าภายในเสี้ยววินาทีว่าเมื่อคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นคิดอย่างนี้ก็หยุดแล้วก็ทำจิตนิ่งๆคือพยายามอย่างนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่ากราบขอบพระคุณหลวงตาแล้วก็ สมาชิกทุกท่านที่ได้เป็น เหมือนกับเป็นพลังที่ทำให้ เดินมาถึงจุดนี้มีความพอใจค่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่คิดว่าคือเข้าใจแล้วว่าเพราะเหตุใด พระพุทธเจ้าท่านถึงต้องละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะปฏิบัติธรรมเพราะมีความรู้สึกว่าการที่จะปฏิบัติธรรมได้ 100% นั้นเราต้องตัด กิเลสทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เป็นตัวตนทั้งคือในทางโลกธรรมนี้แต่ในขณะนี้คือทำไม่ได้เพราะเรายังอยู่ณจุดนี้ก็คือก็ขอเรียนว่าเข้าใจแล้วก็ จะเดินไปทาง เท่านั้นล่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
คือถ้าจะสรุป เนื้อหาว่าปฏิบัติอย่างไรเนี่ยก็จับใจความตอนต้นได้ว่าอยู่คนเดียวและปฏิบัติตอนนี้ทุกคนก็อยากรู้ว่าปฏิบัติอย่างไรแต่ตอนท้ายที่พูดมาว่าก็ดูความคิดอันนั้นแปลว่าเราเริ่มฝึกสติดูความคิดนะครับแต่พอดูความคิดก็บอกว่าดูความคิดพอเห็นความคิดก็อยากให้อยู่นิ่งๆอันนี้ในแง่ของปฏิบัติพอเห็นความคิดและอย่าไปบังคับความคิดคือถ้าฝึกสติจริงๆคิดให้รู้แค่คิดไม่ต้องไปบังคับให้มันนิ่งไม่ต้องเสียอกเสียใจว่ากูคิดอีกแล้วกูคิดอีกแล้วอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นการปฏิบัติที่พวกเราทำกันบางทีก็ไม่รู้ตัวก็คือการเจริญสติถ้าเรารู้หลักการเจริญสตินะครับ ตอนนี้อยากจะถามสวอีกคนหนึ่ง
ขอบพระคุณค่ะ
ป้าจุก มีปฏิบัติอย่างไรครับตอนนี้
กราบนมัสการเจ้าค่ะ คือ ดิฉันนั่งสมาธิมา ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังนั่งต่อ แล้วก็พบคือเช้าขึ้นจะทำวัดเช้าประมาณ15นาที นะแล้วก็ นั่งสมาธิต่ออีก15นาที ตอนเย็นก็จะทำวัดเย็น15นาทีแล้วก็นั่งสมาธิต่ออีก15นาที สิ่งที่ค้นพบก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยดิฉันทำสมาธิเฉยๆโดยไม่ได้สวดมนต์ แต่พอมาทำสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วค่อยทำสมาธิเพราะว่าการทำสมาธิเนี่ยมันจะช่วยให้จิตของเราเนี่ย นิ่งขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นอีกอย่างนึงก็คือแรกๆที่ทำเนี่ยต้องตั้งนาฬิกาไว้ว่า จะทำสมาธิ15นาที แต่พอทำไปนานๆนานๆเนี่ยนะจนปัจจุบันนี้เนี่ย สามารถกำหนดได้โดยไม่ต้องใช้นาฬิกาเลยคือ ตั้งใจว่าจะให้มันคราวนี้นั่ง15นาทีพอลืมตาตื่นขึ้นมามันก็15นาทีจริงๆอันนี้เป็นความมหัศจรรย์ที่ ไม่รู้จะเล่ายังไงแล้วก็ไม่ทราบว่าจะเชื่อกันหรือเปล่าแล้วบางครั้งเนี่ยดิฉันคิดว่าคราวนี้จะทำสัก20นาที เสร็จแล้วก็สามารถกำหนด ลืมตาขึ้นมาได้ตอน20นาทีเหมือนกัน ก็เนี่ยก็กำลังอยากจะถาม หลวงตาว่าเอ๊ะนี่มันเพราะอะไรกัน นะ อันนี้เป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วก็อีกเรื่องนะคะเดี๋ยวค่ะ
อันนี้ จ้ะ
คืออีกเรื่องนึงก็คือ พอมา เข้ากลุ่มแล้วเนี่ยแล้วหลวงตาสอนให้ เดินจงกรมดิฉันก็เลย ลองมาเดินจงกรมบ้างก็เดินจงกรมพอดีที่บ้านมันมีช่วงยาวมากที่เราสามารถที่จะเดินได้ประมาณสัก30เมตรเนี่ยค่ะไปกลับ พอเดินจงกรมแล้วเนี่ย ปรากฏว่าไอ้การเข้าสมาธิตอนทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยเอ๊ะกับยากขึ้น แต่ว่าสามารถที่จะกำหนดให้ลืม15นาทีเนี่ยได้แต่การทำสมาธิเนี่ยจิตมันไม่นิ่งเหมือนเดิมแล้วอะค่ะก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร อยากจะกราบเรียนถามหลวงตาเหมือนกันค่ะ
ครับ คือถ้าจะสรุปไอ้ที่กำหนดเวลาได้ของสมาธิ มันไม่ใช่ความแปลกมันมีเขาเขียนไว้แล้วคือถ้าสมาธิแน่วแน่ก็กำหนดได้นะครับ เท่าที่ฟังดูเนี่ยคือ ประจุกนี่เคยไปเข้าคอร์สครูสมาธินะฮะ ว่าสมาธิที่นี่ที่ปฏิบัตินะก็ดีทำให้จิตนิ่ง คือกำลังจะถามว่าสมาธิอย่างเดียวถ้ามันนิ่งอย่างเดียว มันก็ไม่ได้ประโยชน์กับชีวิตประจำวันก็ต้องหลบหลีกทุกข์ต่างๆมันหนีมาเข้าสมาธิหนีมาเข้าสมาธิ มันสิ่งที่ช่วยได้ก็คือ การเจริญสติการเจริญสติคือรู้ การนั่งสมาธินี่ มันเป็นสติกับสมาธิร่วมกันแต่การเดินจงกรมเนี่ย คือถ้าเราดูแล้วการเดินจงกรมมันจะฝึกสติมากกว่าคือรู้รู้รู้ไม่ให้นิ่งรู้รู้ไปตลอดคือจิตมันตื่น ถ้าสมาธิเนี่ยจิตมันเงียบ นะฮะแล้วก็ไปรู้อย่างโน้นอย่างนี้ มันถ้าคนฝึกไปพอเริ่มฝึกสติเนี่ยสมาธิจะลดลง มันจะ ชิดมาทางด้านสติมากขึ้น ซึ่งวัตถุประสงค์จริงๆในพุทธศาสนา ก็เพื่อให้ เจริญสติสมาธินี่เป็นพื้นฐานไม่ใช่ว่าไม่ดีนะพื้นฐานพอได้พื้นฐานเสร็จแล้วถ้าเจริญสติมันจะไปเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นพระจุกมีสมาธิดีแล้วลองหัดดูเจริญสติ คือ ดูกายดูใจ เพราะถ้าเราดูกายดูใจโดยเรามีพื้นฐานสมาธิเราจะไม่ทิ้งกายทิ้งใจเราจะดูได้ง่ายขึ้น เพราะถ้าคนไม่มีสมาธิไปดูกายดูใจก็ไปหลงกายหลงใจไปอย่างนั้น นะครับ ตอนนี้อยากจะถามชั้นกลางบ้างชั้น ไม่ใช่คือ คนอายุไม่ใช่สวนะ เท่าที่ทราบ คุณหมอสิทธิ์กุล เท่าที่ทราบก็ปฏิบัติมานานแล้วนะไปฟังโน้นฟังนี้ไปเข้าคอร์สโน้นคอร์สนี้ บวกลบคูณหารหารสั้นหารยาวและตอนนี้คุณหมอปฏิบัติยังไงบ้าง มาบอกให้ในกลุ่มฟังบ้าง เชิญครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์กับเพื่อนสหธรรมิกทุกท่านครับ ก็อย่างที่พระอาจารย์ว่าแหละครับรู้เยอะก็ไม่ได้ดีนะฮะเพราะว่า ตรงนี้ก็รู้ตรงนี้ก็รู้ ที่ทำก็เป็นการส่วนใหญ่เจริญสติฮะตามรู้กายตามรู้ใจโดย ส่วนใหญ่ก็รู้ตามลมแล้วก็ คิดก็รู้ ก็คง เหมือนกับว่า ฉุกขึ้นมาว่าหลงไปคิดแล้วหรือ พอหลงไปคิดปุ๊บก็เอากลับมา ตามรู้ลมใหม่นะครับ ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้นั่งสมาธิแต่ก็คิดว่าบางครั้งช่วง หลังเนี่ยก็พยายามจะทำให้จิต แน่วแน่ขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าล็อกแหลกล็อกแหลกครับ จุดมุ่งหมายก็ประจำวันก็พยายาม ก็อย่างที่พระอาจารย์สอนเรื่องสังโยชน์สามครับก็คือสกายทิฏฐิก็บอกกับตัวเองว่าทำตัวให้เล็กลงไปเรื่อยๆไอ้ อะไรอะตำแหน่งอะไรก็พยายามทิ้งเอาไว้ แล้วก็ ความลังเลสงสัยเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยวิจิกิจฉาเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมก็ลังเลสงสัยน้อยลงแล้วก็การได้ฟังธรรม เย็นๆค่ำๆก็ได้มาฟังพระอาจารย์ผมว่าก็ทำให้เรายืนยันหลายอย่างว่าสิ่งที่เราคิดเราศึกษามามันก็ตรงครับ ส่วน ศีลพัตตปตามาสเนี่ยผมว่าสำหรับผมแปลอย่างนี้ว่าอาจจะแปลไม่ถูกนะฮะคือการลูบคลำก็คือว่าจริงๆเนี่ย เราอะไม่ได้ภาคเพียรภาวนาจริงๆจังๆเพราะว่า เราก็ยังหลงฮะยังเล่นมือถือยังหลงไปกับโซเชียลยัง ว่างๆพอดูทีวีก็หลงเข้าไปในทีวีทั้งๆที่เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรก็คือการ ภาวนาภาคเพียรมากกว่านี้ครับคงประมาณนี้ครับพระอาจารย์
และคุณหมอนั่งสมาธิบ้างเปล่า เคยนั่งมั้ง
นั่งครับนั่งฮะ
คือ
ส่วนใหญ่ก็ อานาปานสติ
จิตใจที่หมอบอกว่า ตอนนี้สมาธิไม่ค่อยได้นั่งแล้วมาดูกายดูใจ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ลองบอกให้ในกลุ่มฟังดิ
คือพอผมคิดว่า คือนั่งมานานเนี่ยก็จะไม่ค่อยนิ่งคือไม่ได้เอานั่งเอาความสงบผมคิดว่าผมคง ไม่เคยคิดว่าจะใกล้ฌานหรือว่าใกล้กับความนิ่งเลย ดังนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าจิตในเมื่อเรา คิดเราก็รู้คิดดีกว่าดังนั้นเนี่ย นั่งเพื่อให้ ส่วนใหญ่ก็คือนั่งเพื่อตามรู้ลม แล้วก็เวลาคิดก็คิดเพียงแต่ว่าไม่เคยไปทำให้มันนิ่งจนสงบนิ่งไปเลยไม่เคยครับก็เลย
เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่าสมาธิไม่ใช่คำตอบต้องตอบไปจนถึงสตินะครับ และสติก็ไม่ใช่หยุดแค่นั้นมันต้องต่อไปถึงปัญญา นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็จะถามอีกคนหนึ่งอันนี้ คุณ AABB เหตุผลที่ถามเพราะว่ารู้สึกมาฟังทุกครั้งและตอบ คำถามได้ดีตอนนี้อัน AABB นี่ปฏิบัติยังไงมาลองแชร์ประสบการณ์หน่อยที
นมัสการเจ้าค่ะหลวงตาหมอ ได้ยินไหมเจ้าคะ
ได้ยินพูดไปเลย
ปกติ หนู ทำสมาธิ มาเกือบ10 ปีนั่งสมาธิค่ะสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน ตั้งแต่มาสวดมนต์กับหลวงตาหมอนะคะไม่ได้นั่งสมาธิแต่ว่าใช้สติเวลาทำงานเพราะทำงานกับคนไข้ก็ จะรู้คิดรู้ทำ จะมีอารมณ์หมายถึงว่ากระทบบ่อยมากก็จะพยายามรู้ว่าโอเคตอนนี้ทำอะไรอยู่แต่ถ้าช่วงหลังๆ 2-3 สัปดาห์นี้ คือเวลาคิดอะไรปุ๊บจะมีบทสวดขึ้นมาตลอดโดยที่บทสวดมนต์แต่ละบทเนี่ย ไม่ต่อเนื่องกันเจ้าค่ะอย่างเช่นอยู่ๆปุ๊บก็จะสวดขึ้นมาว่าพาหุง จะบทนู้นบทนี้บทคือไม่ได้ต่อบทกันก็เลยต้องเริ่มต้นใหม่ก็เลยไม่เข้าใจว่าโอเคเราปฏิบัติถูกหรือเปล่าตรงส่วนนี้นะเจ้าค่ะ
ครับ คือถ้าจะสรุปที่กล่าวมาก็คือนั่งสมาธิมานาน แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้น แต่พอมาเริ่มสติก็สมาธิก็จะถอยลงไป อันนี้เป็นปรากฏการณ์ปกตินะฮะคนซึ่งเจริญสติมากๆก็สมาธิก็จะ ไม่ใช่ว่าถดถอยไม่ใช่ไม่มีสมาธินะ ก็หมายถึงว่า เจริญสมาธิน้อยลงมาให้ความสนใจกับ สติมากกว่า นะครับ
เจ้าค่ะ สอบถามหลวงตาหมอคือเวลาเราทำงานอยู่นะเจ้าค่ะแล้วก็มันจะขึ้นบทสวดมนต์แต่ละบท พาหุงบ้างแล้วก็ ชินบัญชรบ้างคือแต่ละบทก็เลยต้องเอากลับมาพิจารณาว่าเอ๊ะอยู่บทสวดมนต์จะขึ้นมาตลอดเวลาขณะที่เราทำงานหรือว่าจิตเราว่างปุ๊บก็จะมีบทสวดมนต์เข้ามาตลอดเวลานี้เจ้าค่ะ
ก็ถ้าจิตว่างจิตมันก็รู้ทุกอย่างก็ขึ้นมามัน ต้องดูให้ดีว่าจิตว่างและบทสวดมนต์ขึ้นมา หรือว่าไม่ใช่เราทำอะไรอยู่แล้วก็ทิ้งอันนั้นมานั่งบทสวดมนต์มันคนละอย่างกันนะแต่มันคล้ายกันนะมันถ้าบทสวดมนต์
ค่ะไม่ได้ทิ้งกันขณะคือจิตนิ่งแล้วก็สวดมนต์ขึ้นมาทีนี้บทสวดมนต์ที่ขึ้นแต่ละบทเนี่ย คือ หนูก็บทสวดมนต์สมมติสวดพาหุงบทแรกแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นบทแรกมันก็ขึ้นบทที่3บทที่4แล้วก็เลยแบบเริ่มต้นใหม่เป็นบทที่1หรือว่าต้องให้สวดต่อไปเจ้าค่ะถ้าตอนนั้นจิตนิ่งอยู่เจ้าค่ะ
คือถ้าจิตนิ่งอยู่มันขึ้นมาอย่างนั้น ถ้าเราสวดมนต์แบบนกแก้วนกขุนทองก็ต้องเตรียมหนึ่งเตรียมสองเตรียมสามซึ่งแต่ละบทมันมีความหมายนะ โดยเฉพาะพาหุงเนี่ยมี8มีนิทาน8เรื่อง แต่ละเรื่องนั้นมันสอนต่างๆกัน เพราะฉะนั้นหลวงตาคิดว่านะคิดเองนะไม่รู้ว่าถูกหรือผิดเวลาจิตนิ่งถ้าบทไหนโผล่ขึ้นมาแล้วก็พิจารณาบทนั้นสิ เขากล่าวถึงอะไรล่ะมันเป็นอย่างไร
อ๋อเจ้าค่ะ
ใช่ไหม อันนี้ต้องพิไม่ต้องไปเริ่มหนึ่งใหม่
คือก็ได้ เจ้าค่ะ คือได้รับทราบบทแปลจากที่สวดมนต์มาตลอด
ครับ
3-4 เดือนนี้เจ้าค่ะ พอทราบอย่างนี้ปุ๊บก็เลยเวลานึกถึงสวดมนต์นั้นปุ๊บเป็นภาษาบาลีก็จะนึกถึงคำแปลที่ได้ศึกษากับหลวงตาหมอเจ้าค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราขาดตรงนี้ไปหรือเปล่าถึงได้นึกถึงสวดมนต์แต่ละบทไม่เหมือนกันเจ้าค่ะ
เพราะถ้ารู้อันนี้มันจะขยับจากสติจากสมาธิสติขึ้นไปเป็นปัญญา นะฮะถ้าเรารู้คำแปลอันนี้ นะครับโดยเฉพาะพาหุงเนี่ย 8-9 เรื่องมีแต่ละ ละครแต่ละเรื่องไปเลยอย่างนั้นนะครับ โอเค ใคร
นมัสการเจ้าค่ะ
จะถามอะไรอีกไหมครับหรือจะแชร์ประสบการณ์อะไรอีกไหมครับเชิญครับ อ้าว โยมนัท หัวหน้าชั้นลงแชร์ประสบการณ์ที่ว่าปฏิบัติธรรม ตอนนี้ท่านปฏิบัติอย่างไร
กราบนมัสการครับ ผมเป็นผู้ปฏิบัติไหมผมยังไม่แน่ใจครับเพราะว่าผมเป็นผู้ที่ ทำอย่างไม่ค่อยมีรูปแบบครับ ถ้าเริ่มต้น <coughs> วิธีการปฏิบัติเริ่ม ก็คงจะไม่ต่างจากหลายคนก็คือสมาธิ ที่มาจากการนั่งบวกสมาธิ นั่งไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มรู้ว่าสมาธิมันคืออะไร วิธีการนั่ง ของผม ก็ ใช้จิตผูกกับคำภาวนาอย่างเช่นนะโม18คำก็ไปทีละคำ หรือจะเป็นพุทโธหรือจะดูลมหายใจก็ได้ดูไปเรื่อยๆหรือสวดไปเรื่อยๆ จนจิตนิ่ง นิ่งถึงขั้น คำภาวนาหายในขณะที่เรานั่ง หรือนั่งดูลมหายใจไปเรื่อยจนถึงขั้นหลังงอคอหักอย่างไม่รู้ตัวก็คือการทิ้งกาย จิตทิ้งกายนี่คือที่ผ่านมาครับไม่ใช่ปัจจุบัน พอรู้สมาธิขั้นต้นขั้นกลางและสมาธิขั้นลึก ก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่ใช่คำตอบแต่มันเป็นการเดินผ่านนะครับ พอเดินผ่านแล้วก็มาดูเรื่องสติ สติก็คือการรู้ตัว รู้ตัวคือทำอะไรก็รู้ รู้แม้กระทั่งความรู้สึก ของเราเองเมื่อมีสิ่งกระทบ ก็ดูจากชีวิตประจำวันครับเช่นผมขับรถอยู่โดนปาดหน้าก็รู้ว่าเขาปาดหน้า ปาดหน้าแทนที่จะโกรธทันทีทันใดถ้าโกรธก็รู้ว่าโกรธ ไม่โกรธก็รู้ไม่โกรธก็คือดูใจเราครับถ้าเราโกรธก็อาจแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะออกไปแต่ถ้าไม่โกรธก็ช่างเขา ก็แค่นั้นเอง โดนเอาเปรียบก็รู้เขาเอาเปรียบอยากได้ก็เอาไป ก็ทำไปเรื่อยจากชีวิตประจำวันนะครับ ปัจจุบันนี้ ก็ สมาธิก็ไม่ค่อยนั่ง สวดมนต์ก็พร้อมกันก็ผมเองในฐานะผู้จัดแล้วก็ผู้ดูอยู่เบื้องหลัง ผมก็ไม่ได้เข้าไปสมาธิลึกๆอย่าง คอยดูว่าใครมาสวดไหมไม่สวดอะไรยังไงก็สามารถที่สวดแทนได้เนี่ย นั่นแสดงว่าต้องมีสติตื่นรู้ตลอดเวลาก็คือรู้ตัวรู้ปัจจุบันนี่แหละครับเป็นการเจริญสติ แต่ถ้าเราจะเอาประโยชน์จากการสวดมนต์ในกลุ่มประมาณ10กว่านาทีนี้เนี่ย ถ้าสมาชิกจะลองดูนะครับ ก็ ฟังสวด ปิดไมค์ฟังสวดอย่างเดียวเลยถ้าท่านไม่ได้มีหน้าที่ในการสวดณเวลานั้น ฟังสวดน้อมจิตไปเรื่อยสวดตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆผิดถูกไม่เป็นไรถ้าหายไปไม่เป็นไรนั่นแสดงว่าระหว่างฟังสวดหรือสวดตามนั้นน่ะเกิดสมาธิตั้งแต่เริ่มต้นกลางแล้วก็ลึก เปรียบได้ดูได้จากต้นๆน่ะมีสมาธิในการสวดตามถูกต้อง จนถึงขั้นคำสวดคำภาวนามันหายไปนั่นแสดงว่าคุณเข้าลึกไปแล้ว มันเป็นดัชนีชี้วัดอย่างหนึ่งว่าสมาธิเราอยู่ระดับไหน แต่ก็แค่รู้ครับอย่าไปสนใจ สิ่งที่จะได้จริงๆก็คือ ปฏิบัติจากชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆ ตื่นเช้ามาจนตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงก่อนนอนเนี่ยทำอะไรยังไงก็ให้รู้ตัว หลักๆก็รู้ความคิดความรู้สึก ครับประมาณนี้ครับหลวงตาครับ
ครับ คือที่กล่าวมาก็ มีขั้นตอนตั้งแต่สมาธิสติ แล้วก็ดูในชีวิตประจำวัน คือถ้าเรื่องนี้ถ้าจะ กล่าวถึงหลวงทุกคนคงเคยได้ดูหนังจีนกระบี่ไร้เทียมทาน นะฮะซึ่งฮิตมากสมัยก่อนนั้น คือเป็นเรื่องของจีนไปเรียนวิชากระบี่ กระบี่ไร้เทียมทานเริ่มต้นก็ต้องมีกระบี่คือดาบอะไรต่ออะไร พอพัฒนาขึ้นไปพัฒนาขึ้นไป กระบี่ไร้เทียมทานก็คือไม่ต้องมีกระบี่ นะครับ ซึ่งถ้าเราเอามาใช้ในแง่ปฏิบัติ เริ่มต้นเราก็ต้องหากระบี่ก่อน สมาธิสติฝึกไปเหมือนกับเรามีกระบี่ แต่พอฝึกไปได้ระดับหนึ่ง ถ้าจะขยับไปเป็นกระบี่ไร้เทียมทานก็คือปฏิบัติเหมือนกับไม่ได้ปฏิบัติ อย่าง โยมไก่เคยพูดกับ หลวงตาว่าหลวงตาถามปฏิบัตินะก็บอกปฏิบัติเหมือนไม่ได้ปฏิบัติหรือบอกเอ๊ะอะไรกันวะไม่ปฏิบัติแล้วจะปฏิบัติอะไรงงกันไปหมด เพราะฉะนั้น ที่โยมนักกล่าวมาผมไม่รู้อะไรครับผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ปฏิบัติอันนั้นต้องฟังให้ดีนะมันมีอะไรแฝงๆอยู่นะครับ อ้าวใครมีความเห็นอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีก็ ขอ จบเพียงแค่นี้หวังว่าทุกคนคงได้ ความเห็นแนวปฏิบัติต่างๆและเราก็ไปพัฒนาของตนเอง นะครับเชิญโยนัทครับ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมสวดมนต์สนทนาธรรมกัน เป็นระยะเวลายาวนานถึง5 เดือนนี้ละครับก็ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับนมัสการครับหลวงตาครับสาธุครับ
นะ
นมัสการค่ะหลวงตา
การค่ะ
และสวัสดีค่ะทุกท่านจ้ะ
นมัสการเจ้าค่ะ